ครับกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง มาตามตัวเลขคุณยายฝันแม่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตื่นเช้ามากอะ ในวันหวยออก ก็เรื่องข่าวว่าเมื่อคืนนี่ เกิดเหตุการณ์ฝันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็เลยญาติพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพลาด แอดเองก็เลยมา ถามคุณยายเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นฝันแนวใด ในเช้าวันหวยออก ให้แฟนคลับแฟนช่องพี่น้องป้องปายสุขุมสุขนนำทีมงานเข้าไปครับพี่น้องไปฟังคุณยายเพิ่นเว้าเพิ่นจาเบิ่งว่า ลักษณะการฝันของคุณยายในวันหวยออกเป็นรูปแบบแบบรูปแบบแนวใด ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ให้มีโชคมีหมานสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อท่านใดเข้ามารับชม ตั้งแต่ต้นจนจบ ขอขอบคุณขอบคุณครับชื่นชอบคลิปนี้ ไปพี่น้อง นำพาแฟนคลับแฟนช่องเข้าไปฟังคุณยายเพิ่นบอกเพิ่นจาครับ สวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับ เป็นจังไดเพื่อว่าฝัน วันหวยออก
แล้วก็ฝันวังสันลานั่งอยู่จักเป็นนั่งไปอีหยังจักเป็นงานหยังคนหลายอยู่เด้คนยางทวนสั้นทวนสั้น บักอันนึงรถยางมาใกล้ๆนั่งใกล้ๆยายก็นั่งโต๊ะอยู่ที่ล่ะนั่งโต๊ะอยู่ที่ ยางหันทางไปนั่งคนไก่มา เสียไกลๆยายแล้วสิ่งตามมาเบิ่งยายจังซี่ สองเอิญเจ็ดเจ็ดมันวางสิล่ะ
เจ็ดเจ็ด
อืม
คอรอเลย
เจ็ดเจ็ดนั่นว่าไม่ยังเกาะยายว่าเจ็ดเจ็ดฉันว่าสองเสียงสิล่ะ ว่าแล้วมันก็กลายไป ไม่ได้สนใจกันยังดอกบอกมันเว่าแล้วมันก็กลายไปพอมัน
มันเป็น
ยายก็อยู่พอยาย
เป็นงานบ่ยายหรือเป็นอะไร
ยายก็ หูเมียขึ้นมาว่าจังฝันน้อยๆนี่เลยแต่ก็คันฝันน้อยๆนี่มันเคยถึกเลขนะแต่ยายคิดว่า คิดว่า
โอ้ ฟะ
คันฝันน้อยๆจื้อได้ง่ายๆน่ะ ถึงง่ายๆบ่ฝันยาวเด้คันฝันยาวเนี่ยบ่อยากแม่นเลข
ฟันน้อยๆจ่อๆเลยล่ะติ
ฝันน้อยๆน้อยๆจื้อได้ง่ายๆสิเสด็จขึ้นเร็วๆน่ะ หังให้จื้อได้คันจื้อบ่ได้ก็บ่แม่นเลขอีก
อันนี้แสดงว่าเมื่อคืนนี่จำแม่นเลย
อันแม่นเลย
เมื่อคืนนี่คนคนไกลไปไกลมาบ่ยายหรือจังได
โอ้ คน คือเขาไปงานเนี่ยเขาไปอย่างพนังอยู่โต๊ะจ้ะคนก็ย่างทวนทานทวนทานเฮ็ดเวียกไผเวียกมันคือเขาไปงานงานนั่นล่ะ
ครับ
เขามาทางย่างมาบักนึงย่างไก่มายายมาย่างไก่มาหลายคนอยู่ไป นั้นไก่มาหลุด สีไก่ๆแล้วย่างไก่แล้วย่างไก่ย้ายไปแล้ว มันก็สิ่งตาขึ้นมาเบิ่งเสีย สิ่งตาขึ้นมา เจ็ดเจ็ดอย่างนั้นว่า
เจ็ดเจ็ด
อืมเจ็ดยังก็เจ็ดเจ็ดอันนั้นว่า
ห่วย ไอ้ยา ห่วยมันคือมาเป่าอยู่พี่น้องหรือจังไดซั่นดอก
จักแล้วมันไปว่าไปสั่น
บัดนี้ยายมักมักเก่าหรือว่ามักใหม่
ยัง ก็มักไม้นะตัวน้อยได้ยินว่านักอันมังมังหันมักหนึ่งสี่หนึ่งซื้อแล้วหันเด็กก็ยังว่าปัดว่ามันออกเลขเราล่ะ
โอ
ก็สิได้กิน
้
ยายก็ซื้อละคือกัน
เจ็ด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 นั่นสิบ่เป็นสองเจ็ดบ่ยายเป็นบ่
นั่นล่ะฮืออีวงมันว่าบ่แม่นสิเป็นสองเจ็ดว่าละยายไง
อืม
มันว่า แน่เว้าไปอีกละกูก็เรียกปวดหัวกูอีกนั่นว่า
<laughs>
หั่งซื้อขึ้นซื้อลงไว้แล้วแต่มันว่า หกเจ็ดข่อยก็สิซื้อฉันมันว่า
เออ
หามันขึ้นหามันลงฉันว่า
เสียกันไหม
หามัน บัดนี้มาว่ามันว่าสองเจ็ด แล้วก็มาคือพ่อ คือพ่อบักอองบอกแต่แกมันแต่มันไปบวชที่โดนบอกไว้ มันบวชแล้ว มื้อนั้นแม่นมันสิสิกแม่นหลุดไปหับ แม่ใหญ่แม่ใหญ่ ซื้อเลข เจ็ดสองเลยกันมันว่า ของฝันเมื่อคืนนะเจ็ดเจ็ดสอง มันออกเจ็ดเจ็ด
โอ้ มันมีความผูกพันกันอยู่เด้อพี่น้องระหว่างเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนำ
มันหลุดออกสอง มันหลุดบ่ออกสองเจ็ดมันหลุดออกเจ็ดเจ็ด อย่างนั้นน่ะยายคือพ่ออยู่ฝันว่าที่โรงเรียนวางสันยายลูกคือพ่อ
อ๋อเจ็ดเจ็ดก็ซื้อง่ายเหรอจ้ะท่านผู้ชมเจ็ดเจ็ด
โอ้ผมว่าแม่นห้อง
<chuckles>
เจ็ดเจ็ดไปได้ละสุดแทน
เออ
ความคือผู้ใดสิขึ้นสิลงก็ดอกว่าอันว่าเพิ่งฝันฝันแค่นี้
ฝันน้อยๆแขนๆ
ฝันน้อยๆเร็วๆตื่นง่ายๆแกล้งง่ายๆของ ตีสี่แล้วน่ะ
โอ
เขานอน้น่ะ
คุณยายฝันตอนที่แจ้ง
เออฝันมาสิลูกยังว่า
เอาไงว่าฝันในวันหวยออก
อ่า
เป็นเช้าเช้ามากมันนี่ก็เป็นมือโชคมือลำมือม่านมือมือหมาน
ตีสี่แล้วน่ะถ้าเดินขึ้นมาก็แม่นตีห้าแล้วก็แม่นลุกล้น
อืม
โอ้กูฝันตัวละตัวเนี่ยฉันเนาะ
ถ้าว่าคุณยายถ้าคุณยายฝันแบบนี้น่ะคุณยายสิว่ามัน มันเคยออกแม่นบ่คะคุณยาย
ฉันเคยออกคันฝันบางที่น่ะ มันหังว่าใครสิฝันเสมอไปเด้คันฝันบางเที่ยน่ะเคยออกฝันได้ยินเสียงคนเว้าไก่มาจ้ะก็เคยออก
เออ
คนเว้าไก่ไปใช่ไหมนังเสีย นังเสียยายนอนอยู่ฝันว่าเขาห้องไปทางหันทางว่า อย่างนั้นน่ะ ศูนย์สันเขาว่าไปมั่งทางคุณน่ะโอ้ยผู้ใดสร้างห้องแท้ฮะเนี่ย พอดีไก่พอดีพอดีแลนทั้งคือคนแลนนะพอดีไก่ย้ายไปสามสันเราออกสามศูนย์ศูนย์สามนี่เลย
อ๋อ เมื่อคืนนี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคุณยายเพิ่นฝันว่ามีคนคนย่างกายไปกายมาติ เสียงตามาบอกว่าเจ็ดเจ็ดติ
สิ่งตามมาเบิ่งยาย ไก่ย้ายไปแล้ว
อ๋อ
ยายยายก็หูหิงเพราะยายไม่ว่าเจ็ดเจ็ดนั่นวะฮะ
ลักษณะ <laughs>
เจ็ดเจ็ดแต่ละว่าแล้วมันก็โอ้ยหน้านี้น้องก็บักเกี้ยวกันกับยายยายก็บักเกี้ยวกับมันเอาหูเมียไปหูเมียมัน
โอ้ โอ้ เอาหามีโชคมีหมานไปน้อง เอฟ ซี ทุกท่านคุณยายเพิ่นเลยมาย้ำยายพี่น้องพลาด ในวันหวยออกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทางของคุณยายเนาะ เสียงตามมาบอกเจ็ดเจ็ดว่าสั่นเดี๋ยวแอดจะเอาขอบคุณคุณคุณยายครับพี่น้องเศร้าๆรีบๆด่วนๆครับพี่น้องสวัสดีมากคุณยายครับสวัสดีครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฮะมันโชคมันหมานแล้วว่าพี่น้องเอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคุณยายแล้วว่าหามันโชคมันหมาน คุณยายพี่น้องเป็นฝันตอนตีสี่ที่ตีตีตีห้าแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี แจ้งขึ้นมาก็เป็นตีห้าแล้วล่ะครับเป็นว่า ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนำแอดเองแจ้งข่าวด่วนพี่น้อง เอฟ ซี ยายพี่น้องพลาดกันเนาะครับพี่น้องก็เลยเฝ้าคุณยายเพิ่นออกมาจากวัด เมื่อกี้นี่ก็เลย ขอตัวขอสัมผัสเพิ่น ย่านพลาดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหามิชมมิหมานฝากไปนำรีบๆด่วนๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทางของคุณยาย ประจำงวดวันที่สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือว่ามื้อนี้แหละครับ ก็ให้พี่น้องมิชมมิหมานลำลำด้วยกันสุขสุขคน ชื่นชอบคลิปนี้พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับตัวเลข ถามคุณยายแล้วคุณยายมักตัวไหนตัวระวังเลขเก่าและเลขใหม่ ยายเราว่ายังมักตัว เราก็มักตัวนี้แล้วว่า เพราะว่าเราฝันหน่อยๆแข็งๆแล้วว่า แต่ว่าตัวเก่าก็จะเฝ้าถิ่มด้วยพี่น้องด้วยท่านใดเสี่ยงโชคไปแล้วก็จะถิ่มเด้ ให้มีโชคมีหมานไปน้ำกันครับพี่น้องตัวเลขแนวทางของคุณยาย ฝากน้ำในพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นคุณยายเป็นแนวทาง ให้มีโชคมีหมานลำลำด้วยกันสุขคุณจะรีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้น้ำได้พี่น้องด้วยพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีงามครับ